มาแล้วครับผม มาแล้ว ปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ วันนี้แสงอาทิตย์ออก เรามาใช้ตัวนี้ครับผม เป็นตัวทำงานนะผม ตัวนี้คือปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ผม เหมาะสำหรับสูบน้ำนะผม จะสูบน้ำจากไหนก็ไม่เป็นไร ถ้ามีแสงแดด นี่คือปั๊มน้ำที่เราจะแนะนำว่าปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ปั๊มน้ำที่ไม่ต้องใช้พลังงานเชื้อเพลิง ไม่ต้องใช้น้ำมัน เราใช้แสงแดดนะผมนะสำหรับท่านที่สูบน้ำนะผม ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของน้ำมันไม่มี น้ำมันไม่มีไม่เป็นไรขอให้มีแดด ถ้ามีแดดแล้วเราอยู่ได้นะผม เราอยู่ได้นะผม ไม่ต้องไปลงทุนน้ำมันเพิ่มเติม มีตัวนี้ตัวเดียวผมนะ เรามีปั๊มน้ำไดโวนะ เรามีปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์เรามีแสงแดด เราก็อยู่ได้ จะอยู่กลางท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาอยู่ในป่าในเขา เราก็ใช้ได้ผม เพราะว่าตัวนี้นะผม ตัวนี้เขาใช้พลังงานแสงแดด ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะผม ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้แผงนี้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แผงเดียวเท่านั้นครับผม หนึ่งเดียวเท่านั้นใช้ได้เลยผม ตัวนี้สูบน้ำได้ สิบแปด เมตรนะผม นี่นะผมคือข้อดี มีบางตัวสูบได้ เจ็ด เมตร ถ้าน้ำไม่ ถ้าน้ำเราไม่ลึกเราก็เอาแค่ เจ็ด เมตรก็พอ สายที่ติดตามมาด้วยนี่ เจ็ด เมตรนะผมนะ นี่สายที่ติดตามมากับเครื่องนี้ เจ็ด เมตร ฉะนั้นแล้ววันนี้สินค้าของเราอยู่ในพิกัดตะกร้าสีเหลืองด้านล่าง คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดใจเข้าไปกดเอาปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์นะผม เพราะว่าตัวนี้นี่ผมใช้ประจำนะผม ผมใช้ประจำ ใช้ดีมากครับผม ใช้ดีจริงๆ และถึงมาบอกต่อ ไม่ดีไม่บอกครับผม ถ้าเราใช้ไม่ดีอย่าไปบอกต่อมันเสีย แต่ว่าตัวนี้ปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ของเขาดีจริง จึงมาบอกต่อไปกดเอา